นั่นแหละก็เลยจะพาไปดูว่าเฮ้ยการทำ grand round ของหมอที่อเมริกาหรือหมอที่ miami เนี่ยเป็นยังไงนะครับทุกคน
มีคนจับได้ว่านี่คือซุปตา ทุกคนจับได้
ทุกคนพูดถึงตรงนี้คือแบบริทแบบโอเคมากทำให้แบบการเรียนการที่มา observe เขาหรือมาดูเขามันแบบ happy มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ Good morning อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนตอนนี้เช้ามากที่ miami นะครับก็คือวันนี้เป็นวันที่แบบว่าเช้าเป็นพิเศษเพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปที่ UM กันนะครับ UM ก็คือ University of Miami นะครับมันเป็นที่ที่เราจะต้องไปทำ grand round กันนะครับก็คืออยู่ไกลจากตัว Mount Sinai Medical Center ตรงนี้ออกไปอีกนะครับทุกคนก็เลยนัดกันเช้าขึ้นก็เลยต้องตื่นตั้งแต่6โมงนะครับทุกคนเพื่อที่จะออกเดินทางตั้งแต่ประมาณ7โมงนะครับแต่ทุกคนขอ late นะครับเป็นแบบประมาณสัก7:15ซึ่งก็นัดกันที่ใต้โรงแรมริทนะครับวันนี้ก็เลยจะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะถ่ายให้ดูนะครับว่าการไป grand round นะครับ grand round นี่คืออะไร grand round มันเป็นเหมือนอาจารย์ทุกคน staff ทุกคนรวมถึงนักศึกษาแพทย์ resident ทุกๆคนนะตั้งแต่บนสุดจนถึงล่างสุดของการออกตรวจแผนกนั้นๆนะครับก็คือจะมาแบบรวมกันที่ข้างเตียงผู้ป่วยไปวินิจฉัยโรคกันไป discussion กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการแบบว่าเข้ามาในห้องประชุมกันต่อเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคต่างๆอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่ยากๆนะครับหรือว่าโรคบางโรคที่เอาไว้สอนนักศึกษาแพทย์อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนั่นแหละก็เลยจะพาไปดูว่าเฮ้ยการทำ grand round ของหมอที่อเมริกาหรือหมอที่ miami เนี่ยเป็นยังไงนะครับทุกคนก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวไปกันเลยละกันปะ Good morning คนตื่นสายนะครับทั้งสองคน Good morning นะครับ
เขาตื่นแล้ว
พิงค์แล้วก็ป๊อปปี้เหมือนเดิมนะครับอยู่กับเราใน vlog นี้เพราะว่ามา miami ด้วยกันก็เดี๋ยวตอนนี้รอรถปึ๊บรอรถที่จะไป University of Miami UM ก็คือกดเรียก Uber ไปน่าจะง่ายกว่าเขากำลังจะถึงแล้วอ่ะวันนี้ก็คือมันไกลกว่าเดิมใช่ไหม
ไกลกว่าเดิม
มันไกลกว่าเดิมแล้วพวกเราก็สายกว่าเดิม
ไกลกว่าเดิมเท่าตัวเดิม
นัดกันออก7โมงแต่ตอนนี้คือประมาณ 7 โมงครึ่งแล้ว
7:22ไม่ก็เขาบอกตื่นอ่ะบอลเลยรีบรู้เลยบอลรีบบอกลิศว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้นะเรา7:15
ก็ อ๋อโอเค
ปรากฏตอนนี้7:30
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังทันอยู่เพราะว่าจากนี้ไปเท่าที่ดูใน map ของ Uber นะครับก็คือมันจะถึงนู่นประมาณ7:40 กว่าๆก็คือ20นาทีจากนี้ไปไม่รู้ว่าเขาคำนวณรถติดให้หรือยังโอเคมาแล้วเดี๋ยวขึ้นรถก่อนละกันนี่คันนี้แหละคันนี้แหละ ขึ้นรถแล้วจะบอกว่าที่อเมริกาก็คือ Uber ถูกกฎหมายแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับกดเรียกที่ไรก็คือรถ pooling อยู่ใกล้ๆแบบเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนเรียกประมาณ2นาที3นาทีอย่างเงี้ยก็มาแล้วนะครับบริการค่อนข้างดีนะครับราคาก็ถือว่าไม่แพงเนาะไม่แพงเลยเนาะใช่ก็คือแบบไม่แพงเลยเดี๋ยวนั่งไปกันนะครับรอลุ้นว่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่าทางที่ไปก็ค่อนข้างติดเหมือนกันก็ตามเวลาก็เท่าที่เขาคำนวณก็จะตรงนะถ้าไม่ตรงเราก็ซวยไปเพราะเรายังไม่รู้ว่าไปเรียนตึกไหน ตอนนี้ก็คือถึง University of Miami แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาหาทางไปก่อน ซึ่งตอนนี้จริงๆก็คือเป็นเวลากี่โมงนะ 7:54 เหลืออีกแค่6นาทีเท่าที่ดูใน map ของ Uber นะครับ ก็คือมันจะถึงนู่นประมาณ 7:40 กว่าๆ
7:40 กว่าๆ
ตอนนี้เราอยู่นี่ชี้ให้ดูหน่อยไปไหนดี
นี่หว่าเขาบอกว่าให้ไป
เดี๋ยวก็ต้อง
Medical Staff Office U Health Tower
U Health Tower
อ๋อ นี่ไงเราก็โทรหา Andrew
ความยากก็คือการหาที่นะครับทุกคนด้วยความที่แบบเราไม่คุ้นชินกับสถานที่แล้วไอ้ตัว University of Miami เนี่ยโรงพยาบาลเขาคือใหญ่กว่า Mount Sinai Medical Center ของเราแบบเยอะมาก
สรุปแล้วเดี๋ยวเราให้เขามารับ
นะครับ เขามารับ อันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดก็คือให้เจ้าถิ่นมารับเราก็จะไม่ต้องเดินงงงงงๆไป <laughs> นี่แอนดรูมารับ ก็คือโชคดีแล้วเนาะมีคุณแอนดรูมารับ จะได้แบบว่าเดินไปราวได้ถูก ให้ <laughs> เขานำทางไป
ไม่ต้องคำทางเอง
ไม่ต้องคำทางเองแล้ว ก็คือระหว่างนี้ก็คือเป็นการเดิน grand round ก็คือเข้าไปตามห้องผู้ป่วยต่างๆแต่ว่าในห้องเราถ่ายไม่ได้เพราะว่าเป็นแบบ privacy เขาด้วยอะไรอย่างนี้
คน คือเขาก็ต้องเหมือนแบบขออนุญาตแล้วขออนุญาตอีกว่าแบบเฮ้ยแบบไม่แบบมีคนเข้ามาเยอะ
คนเยอะนะขออนุญาตขัดจังหวะกินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุยกันดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ หรือแบบ เพราะว่านี่คือมันเช้ามากพอมันเช้ามากทุกคนแบบกินอาหารอยู่เขาก็แบบเอ้ยแบบขอ interrupt แป๊บนึง
ใช่แล้วก็คือวันนี้มีทั้งหมด4เคส2เคสจะอยู่บนตึกผู้ป่วยแล้วอีก2เคสอยู่ที่ OPD นะครับ
ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดูยากเห็นครั้งแรกก็คือ่แบบคิดไม่ออกว่าเป็นแบบ
ใช เอ๊ะเป็นอะไรดี
เป็นอะไรดีเขาก็จะไป
แล้วเดี๋ยวต้องไปทำ discussion กันในห้องอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูไปแล้ว2เคสเหลืออีก2เคสที่อยู่ OPD ก็จะลงไปที่ OPD ข้างล่างตรงนี้
แล้วก็ไป discuss กันที่ห้องสมุด
ใช่ใช่ขอโทษที่ถ่ายให้ดูไม่ได้นะก็ถ่ายให้ดูได้แค่นี้แค่ตามทางเดินอะไรอย่างเงี้ย
มีคนจับได้ว่านี่คือซุปตา
คนจับได้แล้วเขินมากตอนเนี้ยทุกคนพูดถึง
ทุกคนจับได้ ไม่ต้องเขินนะ
เราโซเวียเลย ฝรั่งหน่อยเมาเนเจอร์หมอฝรั่ง
ไม่ที่นี่ก็คือชิลมาก
ไม่ ชิลมาก
ทุกคนเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันเป็นแบบเพื่อนร่วมงานกันแบบช
คือิ
ล
ระหว่าง staff กับ resident fellow ทุกอย่างก็คือแบบโซโซกันหมดเลยเนาะบ้านเราถ้าเกิด staff เดินมาเราต้องแบบเรียบร้อยนิ่งเงียบอันนี้คือ
ๆเรียบร้อย รีบแบบ
staff เดินมาก็คือไงอ่ะฉันจะดูดน้ำฉันจะกิน
คือแบบจะกินแบบสตรอเบอรี่วิปครีมอยู่บนโต๊ะก็คือกินไปอะไรแบบเนี้ยแต่แบบ
แล้วก็คุยกันแบบเพื่อน
ตามสัญชาตญาณของแบบหมอไทยถือน้ำมาต้องรีบแบบเก็บเข้ากระเป๋าเพราะว่าแบบกลัวเป็นแบบ manner ไม่ดี
แบบ เก็บก่อนอันนี้ก็คืออัน นี้คือเก็บเลย อะไรอย่างเงี้ยที่นี่คือแบบเขารู้สึกว่าทุกคนมีความรับผิดชอบของตัวเองทำของตัวเองทุกคนมีงานของตัวเองไม่ใช่ว่าแบบว่า
คือถ้าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วก็คือแบบโอเค
ไม่ต้อง
relax กว่า
relax กว่า มันก็แบบไม่ ตึงเครียดเหมือนบ้านเรา
เหมือนเราก็จะรู้สึกว่า enjoy ในการทำงาน รู้สึกว่าเหมือนแบบ
ใช่
enjoy กับการใช้ชีวิตมากขึ้น
บ้านเราคือมันก็จะมีเหมือนแบบกรอบวัฒนธรรมระดับหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
เราก็จะแบบเราก็จะเกิดความคิดเยอะว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยพูดดีไม่พูดดีเฮ้ยอันเนี้ยแบบพูดไปแบบเฮ้ยบวกหรือลบกับตัวเราเฮ้ยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเป็นลบ
ใช่ อาจารย์จะชอบหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย แต่ที่นี่คือแบบ เออ ฉันจะพูดอันนี้ ฉันมีความคิดเห็นอย่างนี้ ฉันจะทำอย่างนี้ ฉันเสนอว่าจะรักษาแบบนี้ นี่คือแบบคนละแบบ คนละแบบ เออ ประมาณนั้น อันนี้คือกำลังไปไหนอะไปอีกตึกหนึ่งใช่ไหม สรุปว่านี่คือเขาพาเราไปไหนอะ
น่าจะไปอีกตึกหนึ่ง
นี่คือราวข้ามฝั่งนะทุกคนก็คือจากฝั่งนู้นนะครับ มาที่ฝั่งนี้นะครับทุกคนแล้ว dent fellow อะไรเขาอ่ะคือเยอะมากประมาณเกือบ 20 ได้มั้งเนาะเยอะมากๆต่างจากบ้านเราถ้าเกิดเป็นแผนกของ skin เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณหลักหน่วยหลักหน่วยอะไรประมาณนี้นะครับบ้านเขาคือ
อยู่แค่แบบประมาณแบบคน
train ได้เยอะมาก
แล้วทุกคนพอรู้ว่าพวกเราเป็นคนไทยก็แบบสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่ทุกคนพูดคำว่าสวัสดีครับได้หมดเลย บางคนก็พูดฉันรักคุณได้ บางคนก็พูดคำว่าขอบคุณครับได้เลย และตอนนี้พวกเราอยู่ไหนนะ พวกเราอยู่ที่ library นะครับ
ห้อง conference
เป็นห้อง conference ของเขาซึ่งจะทำ case discussion แล้วก็ grand round นี่แหละ ก็คือเอาเคสที่ไปเดินเดินดูกันเมื่อกี้ไปดูlesion จริง แล้วก็มา discuss กันในห้องนี้ ซึ่งจะมีคนแบบเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวแอบ
เยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก
pan ให้ดูตอนนี้ทุกคนยังมาไม่ครบนะ นี่คือทุกคนยังมาไม่ครบ ซึ่งพวกเราก็คือเด็กหลังห้อง <laughs> นั่งติดหลังห้องสุด <laughs> นะครับ ก็คงไม่ได้discuss อะไรกับเขา แต่ว่าก็คือคงฟังฟังเขาอะไรเงี้ยว่าแบบวิธีการเรียนเขาเป็นยังไง วิธีการเขาดูเคสเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่สี่4.00ต้อง discuss ได้
ทำไมเก่งเหรอเก่งเวอร์ เก่งเวอร์
With debris or a verruca.
Person who may have acquired HIV disease, maybe with a bad HPV. This is what I'm thinking.
Facial sulcus all the way to the glabella, tapping.
ยี่ ตอนนี้ก็คือเลิกแล้ว ทุกคนแยกย้าย ทุกคนก็คือตึกเขาแบบกว้างใหญ่ไพศาลมาก มันจะแบบแบ่งเป็นสองฝั่งถนนนะฝั่งหนึ่งก็ใหญ่ ฝั่งหนึ่งก็ใหญ่อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็เลยแบบหายาก อย่างเมื่อกี้เรามาเข้าโรงพยาบาลที่ฝั่งหนึ่งตรงที่เป็นตึกผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยใน แล้วก็เราต้องข้ามไปนะครับทำ grand round ที่เป็น discussion room อ่ะอีกฝั่งหนึ่งของตึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยพอเราจะมาเอาแบตก็ต้องกลับมาฝั่งหนึ่งของตึกอะไรเงี้ยข้ามไปข้ามมาอะไรเงี้ย เพราะมันใหญ่มากกว้างมากอะไรประมาณนั้น นี่ตอนนี้ได้แล้วแบชนี่นะครับ ก็คือไม่ใช่ต่างด้าวแล้วนะตอนนี้เราสามารถเดินเข้าออกใน
เข้านอกออกใน
เข้านอกออกใน UM ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วเว้ยดีใจเว้ยกว่าจะได้ก็คือเดี๋ยวตอนนี้จะเดินกลับไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งที่เป็นห้องทำ grand round กันนะ ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็ไปเรียนเลคเชอร์กันตอน 11:45 ซึ่งก็เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ 30 นาทีประมาณนั้น โอเค เบรกกัน
Germany from 2013 to 2016 before he joined.
The whole epidermis was reinnervated as well.
เย่เย่หน่อยเร็วเย่เย่ <laughs> ตอนนี้ก็คือเสร็จกิจกรรมทั้งหมดของวันพุธแล้วคือวันพุธเป็นวันที่จะสบายที่สุดนะทุกคนเริ่มราวก็คือ8โมง grand round เสร็จก็คือประมาณ 10 โมง จากนั้นก็คือเบรกประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็มาเลคเชอร์ตอน 11:45 แล้วจากนั้นก็คือตอนนี้ก็คือเที่ยงกว่าๆก็คือจบแล้วเสร็จวันแล้ว ซึ่งวันพุธไม่ใช่แค่เรานะ หมอเนี่ยresident ทุกคนก็คือจะสบายกันหน่อยอะไรเงี้ย จะได้เป็นวันแบบพักผ่อนตอนบ่ายๆอะไรอย่างงี้ มีเวลาว่างทำนู่นทำนี่อ่านหนังสืออะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ก็คือจะแน่นทั้งวันแบบที่เราแน่นๆมาตลอดอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เดี๋ยวรีบกลับห้องไปสรุปให้ทีนึงแล้วกันว่าวันนี้ได้สาระแล้วก็ทำอะไรไปบ้างนะ ตอนนี้ก็คือทานข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวคงจะไปหาเที่ยวต่ออยู่ใน miami อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เอา vlog ไปเที่ยวด้วยนะวันนี้ ก็เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังตอนเย็นนะจ๊ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ลิก็กลับมาที่ห้องพักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการทำ grand round ของที่ University of Miami นะครับหรือว่า UM นะครับทุกคนก็คือการทำ grand round เนี่ยจะเป็นสิ่งที่แพทย์ทุกคนนักศึกษาแพทย์นะครับเขาจะต้องแบบทำอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษาแพทย์ปี 4 Resident Fellow จนถึงเป็น Staff นะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมที่พัฒนาความรู้ร่วมกันอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึงก็คือหลักๆ 8 โมงเริ่มไปราวคนไข้นะครับไปดู clinical ไปดู lesion นะครับอยู่ที่หอผู้ป่วยนะครับแล้วก็ที่ OPD ก็แล้วแต่ว่าสัปดาห์ไหนจะมีเคสเยอะเคสน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คิดว่า staff เขาน่าจะเป็นคนกำหนดมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จปุ๊บนะครับประมาณ9โมงถึง 10 โมงนะครับก็คือจะเข้ามาในห้องประชุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการเริ่มให้เรียงลำดับนะครับจาก Resident ปี 1 ปี 2 ปี 3เงี้ยเป็น step นะครับโดยที่ปี 1 จะเริ่มก่อนโดยที่ปี 1 จะเป็นคนพูดก่อนว่าเฮ้ยตรวจร่างกายเห็นอะไรบ้างนะครับเจอ clinical sign อะไรหรือว่าเจออาการอะไรของคนไข้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเสร็จปุ๊บก็จะมีพี่ปี 2 มาแทรกนะครับประมาณว่าเอ้ยคุณ miss ตรงนี้ไปนะแล้วเขาก็จะแบบ add on กันเข้าไปแต่เขาไม่ได้ blame กันนะไม่ได้บอกว่าเอ้ยปี 1ทำไมดูตกหล่นหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับก็คือมันก็เป็นตามลำดับประสบการณ์อะไรประมาณนี้สุดท้ายก็คือปี 3 ก็จะเริ่มแบบว่าเป็นการเสริมเข้าไปอีกนะครับเสริมลึกเข้าไปจนถึงแบบว่าเอ้ยเราจะโฟกัสไปที่การรักษายังไงอะไรเงี้ยครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ถามว่าจริง ๆ คือคล้ายกับของที่ไทยไหมก็คือคล้ายกันนะครับแต่ว่าแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ที่ไทยเราเนี่ยเราจะไปกันทั้งขบวนไปอยู่ที่ข้างเตียงคนไข้เลยนะครับก็คือตั้งแต่นักศึกษาแพทย์ไปจนถึงอาจารย์ staff เนี่ยก็คือจะไปอยู่ที่ข้างเตียงคนไข้นะครับแล้วเราก็จะดู Lesion กันที่นู่น ดูอาการกันที่นู่นนะครับซักประวัติเพิ่มเติมกันที่นู่นเลย คุยกันที่ข้างเตียงคนไข้ พอเสร็จเคสนี้ก็จะ move ไปเคสต่อไปเงี้ยเรื่อยๆเงี้ยครับต่างกันตรงนี้ก็ข้อดีข้อเสียตรงที่อันนี้ก็จะมีตรงที่หาถ้าเกิดเป็นของเขาเนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้เห็น lesion อยู่ข้างหน้า แบบต้องการซักประวัติเพิ่มเติมอะไรก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าข้อดีตรงที่เป็นห้องประชุมใหญ่เขาก็สามารถทำเรื่องของการโน้ตเขาสามารถโน้ตในคอมพิวเตอร์ได้ทันทีเขาจะมี secretary หรือว่าเป็นเหมือนเลขาหนึ่งคนที่คอยแบบว่าจดบันทึกสิ่งที่แต่ละคนพูดกันเข้าไปในคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้แบบพอหลังจากจบการ discussion เขาก็จะเอาอันเนี้ยไปอ่านได้แล้วก็ไปเป็นแบบ guideline ในอนาคตได้อะไรเงี้ยว่าทุกคน discuss กันยังไงอะไรเงี้ยครับความต่างมันก็จะประมาณนี้นะครับส่วนสิ่งที่ลิชอบของที่นี่ก็คือลิรู้สึกว่าทุกคนมีโอกาสที่จะพูด ทุกคนมีโอกาสที่จะแสดงความคิดเห็น ไม่มีคำว่าเราเป็นรุ่นน้อง ไม่มีคำว่าเราเป็นรุ่นพี่ ไม่มีคำว่าเราเป็นอาจารย์นะครับก็คืออย่างมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ลิแบบฟังเขาลิรู้สึกประทับใจตรงที่อาจารย์ที่เป็น staff ที่เขาเป็นคน leading อยู่หน้าเวทีอะไรเงี้ยเขาเหมือนประมาณว่ามี resident คนหนึ่งนะครับ raise ประเด็นมาว่าแบบจริงๆเนี่ยฉันตรวจร่างกายพบอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์เขาก็เออจริงเหรอฉันตรวจไม่เจอนะครับแล้วก็ขอบคุณเธอมากเลยที่เธอแบบเออ raise ประเด็นนี้ขึ้นมาคืออาจารย์เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเขาก็ miss ได้เหมือนกันแล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นอาจารย์ฉันต้องถูกเสมออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยพอจะทำการรักษาคนไข้คนหนึ่งอะไรที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไปในทางเดียวกันเขาก็จะมีการที่แบบว่าให้โหวตเป็นขั้นตอนสุดท้ายเฮ้ยมีใครความเห็นแบบนี้บ้างว่าอยากรักษาไปในทางนี้อะไรทุกคนก็จะยกมือโหวตกัน แล้วพอเขาโหวตกันปุ๊บเขาก็จะทำเป็นเหมือนข้อสรุปว่าเออคนนี้ควรที่จะทำการรักษาไปใน way นี้นะตามแบบความคิดเห็นส่วนใหญ่อะไรประมาณเนี้ยซึ่งตรงนี้ลิศก็แบบได้ชอบแล้วก็ประทับใจมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ resident ทุกคนหมอทุกคนเนี่ยเป็นกันเองมากแล้วก็แบบ welcome พวกเรามากคือตอนแรกลิศกลัวที่สุดก็คือเวลามาที่นี่แล้วเขาจะไม่ welcome แล้วเขาจะแบบว่าเหมือน discrimination เห็นว่าเราเป็น Asian หรือว่าอะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่ใช่เลยนะครับเขาแบบ welcome ดีมากแล้วเขาดูแล take care เราดีมาก ตรงนี้คือแบบลิศแบบโอเคมากทำให้แบบการเรียนการที่มา observe เขาหรือมาดูเขามันแบบ happy มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนนี่ก็คือเป็นทั้งหมดของกิจกรรม grand round ที่เกิดขึ้นใน University of Miami นะครับทุกคนใครที่อยากมาก็ดูอันนี้เป็น guideline ได้คร่าวๆนะครับทุกคนก็คือลิศพยายามถ่ายให้ทุกคนได้ดูกิจกรรมของแต่ละวันแต่ละวันว่ามันเกิดขึ้นอะไรบ้างก็ถ่ายมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับแต่อย่างที่บอกคืออะไรที่มันเป็นแบบอย่างเช่นตอนไปราวแล้วก็ดู clinical กับคนไข้เงี้ยอันนี้ถ่ายให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันบางคนอาจจะต้องแบบโป๊เพราะว่าเปิด lesion หลายๆส่วนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนเป็น privacy คนไข้ที่เราแบบว่าก็ไม่อยากไปขออนุญาตเขาเนาะเขาก็เป็น skin lesion เขาก็ไม่อยากโชว์ใครอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ขอจบ vlog เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งวันการเรียนรู้ที่อยู่ที่ miami นะครับทุกคนก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะทำคลิปที่มีประโยชน์อย่างนี้มาเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับอยู่ miami มีคลิปเยอะมากเพราะว่ามีเวลาทำคลิปนะครับทุกคน <laughs> โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย
หมอริท